ฉันเพิ่งกำลังจะเริ่มมีลูกอะค่ะเราก็เหมือนแบบว่าจะมีปัญหามีบุตรยากไหมอันนี้หมอลิสมาเหมือนคิดมาว่าอันไหนเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายว่าคุณสงสัยอะว่าคุณจะมีปัญหามีบุตรยากหรือเปล่านะอ่ะเรามาเริ่มฝ่ายหญิงก่อนจริงๆหญิงกับชายก็มีความสำคัญพอๆกันนะเพราะทั้งไข่และอสุจิมันต้องปฏิสนธิกันมันถึงเป็นตัวอ่อนซึ่งเราก็รู้ว่าจริงๆอะ ผู้หญิงอาจจะมีมากกว่าเพราะว่าตัวไข่มันเป็นเซลล์ที่ใหญ่กว่าอ่ะปัญหาของผู้หญิงคร่าวๆให้สงสัยว่าเราจะมีภาวะมีบุตรยากนะมันคืออะไรเรื่องผู้หญิงใครที่เข้าข่ายมีบุตรยากผู้หญิงเนี่ยถ้าสมมุติหนึ่งเราเริ่มอายุมากขึ้นค่ะมากกว่า35หรือมากกว่า40ต้องสงสัยและเราอย่าชะล่าใจเราอย่าปล่อยไปเรื่อยๆแบบฉันอายุ40ปีเพิ่งแต่งงานเองขอเวลาปล่อยในการเรามีลูกก่อน 2-3 ปีอย่าชะล่าใจถ้าผู้หญิงเราเริ่มอายุเยอะนั่นจุดแรกอย่าชะล่าใจว่าเราจะมีลูกง่ายเราอาจจะลองได้นะวันได้แต่ถ้าเริ่มไม่ติดต้องเริ่มพักคิดละว่าเรามีปัญหาไหมนะอย่างที่สองอย่างที่คือ เรื่องประจำเดือนของผู้หญิงเนาะประจำเดือนของผู้หญิงเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าใครที่มีประจำเดือนที่ไม่ตรงอะค่ะรอบตรงของผู้หญิงนะควรจะอยู่ประมาณ28ไม่เกิน35วันเรียกว่ารอบที่สวยคือ28ถึง35วันประจำเดือนมาครั้งอันนี้เรียกว่ารอบที่สวยแต่ถ้าสมมุติว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ารอบเราเริ่มไม่ตรงละ เพราะฉะนั้นให้สงสัยค่ะใครที่ประจำเดือนรอบแบบนานๆมาครั้งนึงอะค่ะก็หมายถึงว่า รอบเหมือนแบบ 2-3 เดือนประจำเดือนมาทีหรือเดือนกว่าๆประจำเดือนมาทีหรือ40วันประจำเดือนมาทีต้องเริ่มสงสัยแล้วนะว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของรังไข่หรือเปล่าอย่านิ่งเฉยอย่านิ่งเฉยต้องเริ่มสงสัยแล้วอย่างที่สองนอกจากประจำเดือนแล้วเนี่ยอย่างต่อไปคืออะไรเอางี้ ผู้หญิงเรามีแค่นี้ค่ะมดลูกกับรังไข่เมื่อกี้ที่หมอพูดถึงฮอร์โมนต่อไปพูดถึงรังไข่ดีกว่าใครที่พบซีสโดยเฉพาะช็อกโกแลตซีสค่ะทำให้เราต้องเริ่มสงสัยว่าเราอาจจะมีปัญหามีบุตรยากหมอไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสมีลูกไม่ได้แต่คนที่มีช็อกโกแลตซีสชอบสัมพันธ์กับการมีบุตรยากเพราะฉะนั้นต้องเริ่มสงสัยตัวเองแล้วถ้ามีอาจจะต้องแบบลองปล่อยไม่ติดรีบมาปรึกษา อย่างที่สามคืออะไรอีกอ่ะมดลูกของเรามดลูกของเราถ้าเรามีเนื้องอกมดลูกหรืออะไรใดๆที่มัน เข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีลูกยากได้นะตัวมดลูกอย่างที่สี่อะไรอีกไข่อ๋อเรื่องท่อนำไข่ใครที่มีปัญหาปวดท้องน้อยเรื้อรังหรือมีตกขาวเรื้อรังชอบติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานอันนี้ให้สงสัยว่าเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานทำให้อาจจะมีปัญหาท่อนำไข่บวมหรือตันได้อันนี้ก็ต้องสงสัยแล้วว่าเราอาจจะมีปัญหามีบุตรยากหรือเปล่านะอันนี้ของด้านผู้หญิงที่เป็นข้อที่เราน่าจะสงสัยว่าเราจะมีบุตรยากไหม